สนับสนุนโดย Private Car Rent รถเช่าไม่ต้องใช้บัตรเครดิต จองง่าย สะดวกรวดเร็ว ตรงเวลา ฮาวาล รถยนต์อเนกประสงค์ของ Great Wall Motor เตรียมเปิดตัว Haval Big Dog Hunting Edition รุ่นย่อยใหม่ สำหรับ Big Dog รถยนต์ Crossover SUV ขนาด Compact ซึ่ง line-up คู่ขนานกับ Haval H6 แต่ styling จะคล้ายกับแท้ง300 เพิ่มมาอีกหนึ่งเวอร์ชั่น ซึ่งเป็นการยกระดับการตกแต่งให้ดู Adventure แบบออฟโรดมากขึ้น สำหรับชื่อรุ่น Big Dog หรือหมาใหญ่นั้น ถ้าเป็นชื่อรุ่นภาษาจีนที่ใช้คำว่าต้ากัว ซึ่งนับว่าเป็นชื่อรุ่นที่แปลกพอสมควรกับการเอามาตั้งเป็นชื่อรถ แม้กับคนจีนเองก็ตาม โดยฮาวาลให้เหตุผลว่าที่ใช้ชื่อรุ่นนี้เพราะก่อนหน้านี้ทางค่ายได้เปิดให้โหวตผ่าน WeChat ว่าอยากจะให้รถรุ่นนี้มีชื่อว่าอะไร ซึ่งสุดท้ายแล้วหมาใหญ่ก็เป็นชื่อที่ถูกโหวตมากที่สุดนั่นเอง สำหรับตัว Big Dog สร้างขึ้นบนแพลตฟอร์ม Lemon ของ Great Wall Motor โดยจะมีความยาว 4,620 มิลลิเมตร กว้าง 1,890 มิลลิเมตร สูง 1,780 มิลลิเมตร และมีระยะฐานล้อ 2,738 มิลลิเมตร และมีระยะห่างจากพื้นอย่างน้อย 200 มิลลิเมตร แต่จะน้อยกว่า Subaru XV เพียง 20 มิลลิเมตรเท่านั้น สำหรับงานดีไซน์ภายนอกตัวรถของ Haval Big Dog Hunting Edition ยังคงใช้ดีไซน์หลักของ Haval Big Dog ซึ่งออกแบบเน้นเหลี่ยมสันชัดเจน แบบรถ SUV ดั้งเดิม เพื่อให้บุคลิกแตกต่างจาก Haval H6 แต่ Haval Big Dog Hunting Edition จะยกระดับความเป็นออฟโรดมากขึ้น ด้วยการตกแต่งตัวถังด้วยคิ้วกันกระแทกที่ซุ้มล้อที่ดูกว้างขึ้น และติดตั้งบันไดข้างมาเป็นอุปกรณ์มาตรฐาน ชุดกระจังหน้าจะเป็นแบบใหม่ ทรงสี่เหลี่ยมคางหมู ส่วนกันชนด้านหน้าและด้านหลังถูกออกแบบใหม่ รวมไปถึงชุดล้ออัลลอยที่เป็นขนาด 19 นิ้ว ที่ช่วยให้ดูพร้อมลุยมากยิ่งขึ้น สำหรับงานดีไซน์ภายในห้องโดยสารของ Haval Big Dog Hunting Edition จะมาพร้อมกับหน้าจอสัมผัสขนาด 12.3 นิ้ว สำหรับระบบ Infotainment แผงหน้าปัดจะเป็นระบบดิจิตอล และมีการแสดงผลการขับขี่บนกระจกหน้า ส่วนเบาะนั่งจะหุ้มด้วยหนังแนปป้า มาพร้อมระบบเครื่องเสียง Infinity พร้อมลำโพง 10 ตำแหน่ง ช่องแอร์ทรงสี่เหลี่ยม ติดตั้งมือจับฝั่งผู้โดยสารด้วย สำหรับเครื่องยนต์และสมรรถนะของ Haval Big Dog Hunting Edition จะมีให้เลือก 2 รูปแบบ เริ่มต้นที่เครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ ขนาด 1.5 ลิตรเทอร์โบ ให้กำลังสูงสุด 169 แรงม้า และแรงบิดสูงสุด 285 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติแบบคลัตช์คู่ 7 สปีด ขับเคลื่อนด้วยล้อหน้า ต่อมาจะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ ขนาด 2.0 ลิตรเทอร์โบ ให้กำลังสูงสุด 211 แรงม้า และแรงบิดสูงสุด 325 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติแบบคลัตช์คู่ 7 สปีด ส่วนระบบการขับเคลื่อนจะมีทั้งแบบล้อหน้าและขับเคลื่อน 4 ล้อให้เลือก ส่วนทางด้านเทคโนโลยีและระบบความปลอดภัยของ Haval Big Dog Hunting Edition ในภาพรวมก็จะคล้ายกับ Haval H6 ซึ่งติดตั้งถุงลมนิรภัยมาให้ 7 ตำแหน่ง และยังมีระบบช่วยเหลือการขับขี่มาเยอะพอสมควร อาทิเช่น ระบบถอยหลังอัตโนมัติ โดยอาศัย tracking เส้นทางการวิ่งเดิม ได้ไกลสูงสุด 50 เมตร ระบบหลีกเลี่ยงการชนด้านหน้า พร้อมระบบช่วยเบรก ระบบควบคุมความเร็ว แปรผัน รักษาระยะห่างจากรถคันหน้า ระบบอ่านป้ายสัญญาณจราจร ระบบค้นหา และระบบช่วยจอดอัตโนมัติ ระบบแสดงข้อมูลและการนำทางบนกระจกหน้ารถ ส่วนราคาจำหน่ายของ Haval Big Dog Hunting Edition ยังคงต้องรอการเปิดตัวอย่างเป็นทางการอีกครั้ง แต่ปัจจุบัน Haval Big Dog ในประเทศจีน มีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 119,000 ถึง 161,900 หยวน หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 618,000 บาท ถึง 835,000 บาทครับ และส่วนการทำตลาดคาดว่าจะส่งออกบางแห่ง รวมไปถึงแอฟริกาและรัสเซีย ซึ่งจะจำหน่ายภายใต้ชื่อตากั้ว ส่วนจะมีประเทศอื่นๆ อีกหรือไม่นั้น คงต้องรอติดตามกันต่อไปครับ และหากมีข้อมูลเพิ่มเติม ทางทีมงานออโต้คาร์นิวจะรีบนำมาอัปเดตให้ทราบโดยเร็วที่สุดครับ สุดท้ายขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อคุณจะไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ ทั้งในและต่างประเทศ อัปเดตที่นี่ก่อนใครกับออโต้คาร์นิวขอบคุณครับ